นี่คือ 9 mindset ของคนรวยที่คนจำนวนมากอาจไม่รู้ ซึ่งเป็นแนวคิดที่ช่วยให้พวกเขาประสบความสำเร็จทางการเงิน 1. มองเงินเป็นเครื่องมือ คนรวยมองว่าเงินคือเครื่องมือในการสร้างโอกาส เช่น การลงทุนการสร้างธุรกิจ หรือการเพิ่มทักษะ ไม่ใช่แค่ใช้เงินเพื่อความสุขชั่วคราว มองเงินเป็นเครื่องมือหมายถึงการเปลี่ยนมุมมองจากการเห็นเงินเป็นเพียงแค่สิ่งที่ใช้จ่ายเพื่อความสุขหรือความต้องการในชีวิตประจำวันไปเป็นการมองว่าเงินคือ เครื่องมือที่ช่วยสร้างโอกาสสร้างความมั่งคั่งและเพิ่มคุณค่าในระยะยาวเงินไม่ใช่จุดหมาย แต่เป็นวิธีการในการสร้างสิ่งที่คุณต้องการการใช้เงินอย่างฉลาดคือการนำเงินไปทำงานแทนคุณไม่ใช่แค่การแลกเปลี่ยนเพื่อความพอใจทอ นันทีเมื่อคุณมองเงินเป็นเครื่องมือคุณจะเริ่มวางแผนการใช้เงินอย่างรอบคอบเพื่อสร้างผลตอบแทนที่ยั่งยืน และนำพาชีวิตคุณไปสู่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ขึ้นในระยะยาว 2 ลงทุนในความรู้และทักษะ คนรวยให้ความสำคัญกับการเรียนรู้ตลอดชีวิต พวกเขาลงทุนเวลาและเงินในการพัฒนาความสามารถและหาความรู้ใหม่ เสมอการลงทุนในความรู้และทักษะหมายถึงการใช้เวลาเงิน และพลังงานเพื่อพัฒนาความรู้ความสามารถและทักษะส่วนบุคคล ซึ่งสามารถสร้างคุณค่าและโอกาสที่เพิ่มขึ้นในชีวิตและการงานในระยะยาวแนวทางการลงทุนในความรู้และทักษะอ่านหนังสือหรือศึกษาด้วยตัวเองเข้าร่วมคอร์สออนไลน์ หรือออฟไลน์เรียนรู้ผ่านประสบการณ์เช่นการฝึกงาน หรือการทำโปรเจกต์สร้างเครือข่ายกับผู้เชี่ยวชาญในด้านที่คุณสนใจใช้โอกาสเรียนรู้จากที่ทำงาน เช่นการอบรมหรือสัมมนาการลงทุนในความรู้และทักษะเป็นสิ่งที่ไม่มีวันสูญเปล่า เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นหลักฐานของการเติบโตในทุกด้านของชีวิต และช่วยสร้างโอกาสใหม่ๆ อย่างยั่งยืน 3. คิดระยะยาวคนรวยวางแผนอนาคตคิดถึงผลกระทบในระยะยาวของการตัดสินใจในปัจจุบันต่างจากคนส่วนใหญ่ที่มักสนใจแต่ผลลัพธ์ระยะสั้นการคิดระยะยาวหมายถึงการวางแผนและตัดสินใจโดยคำนึงถึงผลลัพธ์ในอนาคตแทนที่จะมองแค่ผลประโยชน์ ในระยะสั้น หรือความสะดวกสบายทันทีแนวคิดนี้เน้นการสร้างความมั่นคงและผลตอบแทนในระยะยาวซึ่งมักเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้ เราประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืนหลักการของการคิดระยะยาวมองเห็นภาพใหญ่ ไม่เน้นแค่ความสำเร็จเฉพาะหน้าแต่ตั้งเป้าหมายระยะยาวเช่นการสร้างฐานะทางการเงินการมีสุขภาพที่ดีหรือการสร้างชื่อเสียง ในสายงานการอดเปรี้ยวไว้กินหวานยอมเสียสละความสุขหรือผลประโยชน์เล็กๆในปัจจุบันเพื่อให้ได้สิ่งที่ดีกว่าในอนาคตการวางแผนและเป้าหมายที่ชัดเจน การคิดระยะยาว ต้องเริ่มจากการตั้งเป้าหมาย เช่นการเกษียณอย่างมั่นคงการซื้อบ้าน หรือการเติบโตในหน้าที่การงาน การคิดระยะยาวเป็นเรื่ององค์ของการมองไปข้างหน้า และให้ความสำคัญกับผลลัพธ์ในอนาคตมากกว่าความสะดวกสบายในปัจจุบัน โดยยึดหลักการวางแผนการเสียสละที่เหมาะสมและการจัดการทรัพยากรอย่างมีเป้าหมาย ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างชีวิตที่ประสบความสำเร็จและยั่งยืนสี่รับความเสี่ยงอย่างมีเหตุผลคนรวย ไม่กลัวความเสี่ยงแต่พวกเขาเรียนรู้ที่จะประเอ มินและจัดการกับความเสี่ยงเพื่อสร้างผลตอบแทนที่คุ้มค่าการรับความเสี่ยงอย่างมีเหตุผลหมายถึงการตัดสินใจเผชิญกับความเสี่ยง โดยผ่านการวิเคราะห์และประเมินอย่างรอบคอบเพื่อให้แน่ใจว่าความเสี่ยงที่รับมานั้นมีโอกาสสร้างผลลัพธ์ที่คุ้มค่าและไม่ทำให้เกิดความเสียหายจนเกินความสามารถที่จะจัดการได้การรับความเสี่ยงอย่างมีเหตุผลเป็นเรื่องของการกล้าตัดสินใจโดยใช้ข้อมูลและการวิเคราะห์ที่รอบคอบเพื่อลดความเสียหายและเพิ่มโอกาสในการประสบความสำเร็จ การรู้จักจัดการความเสี่ยงจะช่วยให้คุณกล้าทำสิ่งใหม่ๆ และก้าวข้ามข้อจำกัด ในชีวิตอย่างมั่นใจ และมีความพร้อม5สร้างหลายแหล่งรายได้ แทนที่จะพึ่งพาแหล่งรายได้เพียงอย่างเดียวคนรวยสร้างรายได้จากหลายช่องทางเช่นการลงทุนธุรกิจส่วนตัวและอสังหาริมทรัพย์การสร้างหลายแหล่งรายได้หมายถึงการมีรายได้จากหลากหลายช่องทางแทนที่จะพึ่งพารายได้จากแหล่งเดียวเช่นงานประจำการลงทุนหรือธุรกิจส่วนตัวแนวคิดนี้ช่วยกระจายความเสี่ยงทางการเงินและเพิ่มโอกาสสร้างความมั่งคั่งอย่างยั่งยืนในระยะยาวเหตุผลที่ควรสร้างหลายแหล่งรายได้ลดความเสี่ยงทางการเงินหากรายได้จากแหล่งใดแหล่งหนึ่งลดลงหรือหายไปเช่นการตกงานการสร้างรายได้หลายทางจะช่วยให้คุณยังมีแหล่งรายได้อื่นรองรับเพิ่มโอกาสในการเติบโตรายได้จากหลายแหล่งสามารถนำไปต่อยอดการลงทุนหรือสร้างความมั่งคั่งได้เร็วขึ้นสร้างความมั่นคงในระยะยาวมีรายได้ที่หลากหลายช่วยรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉิน เช่นวิกฤตเศรษฐกิจ หรือค่าใช้จ่ายไม่คาดฝันการสร้างหลายแหล่งรายได้เป็นวิธีเพิ่มความมั่นคงและโอกาสทางการเงินที่สำคัญในยุคปัจจุบันคุณสามารถเริ่มจากแหล่งรายได้ง่ายๆที่เหมาะสมกับทักษะ และทรัพยากรของคุณและค่อยๆขยายให้หลากหลายขึ้นการมีรายได้หลายช่องทางไม่เพียงช่วยลดความเสี่ยงแต่ยังเปิดโอกาสให้คุณสร้างความมั่งคั่งในระยะยาว 6 โฟกัสที่การแก้ปัญหา คนรวยมองหาโอกาสในการแก้ปัญหาให้ผู้อื่น พวกเขาสร้างมูลค่าโดยตอบสนองความต้องการหรือช่วยแก้ปัญหาในตลาดการโฟกัส ที่การแก้ปัญหาหมายถึงการมุ่งเน้นพลังความคิดและการกระทำไปที่การหาวิธีแก้ไขปัญหาแทนที่จะเสียเวลาไปกับการตำหนิหรือวิตกกังวลกับปัญหาที่เกิดขึ้นแนวคิดนี้ช่วยให้เราสามารถก้าวข้ามอุปสรรค และนำพาชีวิตหรือธุรกิจไปสู่ความสำเร็จได้อย่างมีประสิทธิภาพ หลักการสำคัญของการโฟกัสที่การแก้ปัญหายอมรับความจริงยอมรับว่าเกิดปัญหาขึ้นแล้ว และมองมันอย่างตรงไปตรงมา โดยไม่ปฏิเสธ หรือเลี่ยงปัญหาการยอมรับจะช่วยให้คุณเริ่มต้นกระบวนการแก้ไขได้เร็วขึ้นตั้งคำถามที่สร้างสาระแทนที่จะถามว่า ทำไมถึงเกิดปัญหานี้ ให้ถามว่าเราจะทำอะไรเพื่อแก้ปัญหานี้ได้บ้างมีทางเลือกอะไร ที่ยังไม่ได้ลองแยกปัญหาออกเป็นส่วนย่อยการมองปัญหาใหญ่ๆอาจทำให้รู้สึกท้อแท้ลองแบ่งปัญหาออกเป็นส่วนเล็กๆเพื่อให้จัดการได้ง่ายขึ้นมุ่งเน้นที่สิ่งที่ควบคุม ได้ให้ความสนใจกับสิ่งที่คุณสามารถทำได้ทันที แทนที่จะเสียเวลากับสิ่งที่คุณไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้การโฟกัส ที่การแก้ปัญหาเป็นทักษะสำคัญที่ช่วยให้คุณมองปัญหาเป็นโอกาสในการพัฒนาแทนที่จะเป็นอุปสรรคการมีแนวคิดนี้จะช่วยให้คุณจัดการกับสถานการณ์ต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพและสามารถสร้างความสำเร็จ ทั้งในชีวิตส่วนตัวและการทำงานได้อย่างยั่งยืน 7 ควบคุมอารมณ์ และวินัยการเงินคนรวยรู้จักควบคุมอารมณ์เมื่อใช้จ่ายหรือเมื่อลงทุนพวกเขามีวินัยในการจัดการรายได้ และค่าใช้จ่ายเสมอการควบคุมอารมณ์ และวินัยทางการเงินหมายถึงการมีความสามารถในการจัดการอารมณ์และความ ต้องการของตนเองในการใช้จ่ายเงินเพื่อให้การตัดสินใจด้านการเงิน เป็นไปอย่างมีเหตุผลและส่งเสริมความมั่นคงทางการเงินในระยะยาวแทนที่จะตอบสนองความอยากเพียงชั่วคราวการควบคุมอารมณ์ และวินัยทางการเงินคือการใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ในการจัดการรายได้และรายจ่ายด้วยการวางแผนอย่างมีเป้าหมายติดตามการใช้เงินและเลือกลงทุนในสิ่งที่สำคัญที่สุดสิ่งนี้ไม่เพียงช่วยลดปัญหาทางการเงินแต่ยังช่วยสร้างความมั่นคงและความสุขในระยะยาว 8. มองความล้มเหลวเป็นบทเรียน คนรวยมองความล้มเหลวเป็นโอกาสเรียนรู้ไม่ใช่จุดสิ้นสุดพวกเขาใช้บทเรียนจากความล้มเหลวเพื่อปรับปรุง และเดินหน้าต่อการมองความล้มเหลวเป็นเทรนคือการเปลี่ยนมุมมองต่อความล้มเหลวจากสิ่งที่น่ากลัวหรือสิ้นหวังมาเป็นโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาแนวคิดนี้ช่วยให้เรามองเห็นคุณค่าในข้อผิดพลาดและอุปสรรค โดยใช้มันเป็นแรงผลักดันเพื่อสร้างความสำเร็จในอนาคตการมองความล้มเหลว เป็นบทเรียน เป็นทักษะที่ช่วยให้คุณเติบโตและพัฒนาตนเองความล้มเหลว ไม่ใช่จุดสิ้นสุดแต่เป็นโอกาสในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ที่จะช่วยให้คุณเดินหน้าไปสู่ความสำเร็จในอนาคตอย่างมั่นคง และแข็งแกร่งก้าวเชื่อมั่นในตัวเอง คนรวยมีความเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเอง พวกเขาเชื่อว่าความสำเร็จอยู่ในมือของพวกเขาไม่ใช่โชคชะตาการเชื่อมั่นในตัวเองคือการมีความเชื่อว่าตัวเองมีความสามารถและศักยภาพในการทำสิ่งต่างๆได้สำเร็จแม้ว่าจะเผชิญกับอุปสรรคหรือความท้าทายการเชื่อมั่นในตัวเองไม่ใช่แค่การคาดหวังในความสำเร็จแต่คือการยอมรับข้อบกพร่องและใช้มันเป็นโอกาสในการเรียนรู้และเติบโตการเชื่อมั่นในตัวเองคือพื้นฐานของความสำเร็จและความสุข ในชีวิตการมีความเชื่อมั่น ช่วยให้คุณสามารถเผชิญหน้ากับความท้าทายได้ดีขึ้นและเป็นแรงผลักดันในก่อ หารับพัฒนาตัวเองในทุกๆด้านของชีวิตโดยไม่ยอมให้ความกลัวหรือคำวิจารณ์ จากคนอื่นมาหยุดคุณจากการบรรลุเป้าหมายของตัวเองสิ่งเหล่านี้อาจดูเรียบ่อยแต่การเปลี่ยนแนวคิดและวิธีการมองโลก ในลักษณะนี้จะช่วยให้คุณเข้าใกล้ความสำเร็จมากขึ้น